สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาหารไทยบายกวาง กับรายการรสมือถิ่นอิ่มเต็มคำค่ะ วันนี้เราจะขอเสนอเมนู โป๊ะปลาทูต้มยำโบราณ เมนูเด็ดประจำจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ในสมัยอดีตของคนจังหวัดสมุทรสาคร ถือว่าต้มยำปลาทูสูตรโบราณ หรือโป๊ะปลาทูต้มยำโบราณ เป็นอาหารที่หารับประทานได้ง่าย มีวิธีทำไม่ยุ่งยาก ใช้เพียงแค่มะขามเปียก ปรุงรสด้วยเกลือทะเลและพริกสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสชาติ ซึ่งเป็นสูตรของชาวประมงพื้นถิ่น เป็นเมนูประจำเรือโป๊ะ และชาวบ้านแถบชายทะเลจังหวัดสมุทรสาคร นิยมรับประทานกันในครอบครัว เนื่องจากปลาทูเป็นปลาที่หาทานได้ง่าย และราคาไม่แพง ปัจจุบันเนื่องจากมีความนิยมของการดูแลสุขภาพ จึงใส่เครื่องต้มยำเป็นพืชสมุนไพรริมรั้วคู่ครัวของคนไทย ได้แก่ หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เพื่อเพิ่มความหอมและความใส่ใจในการดูแลสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ และท่านใดที่สงสัยว่าโป๊ะปลาทูคืออะไร เป็นสายพันธุ์ปลาทูหรือเปล่า ความจริงแล้วไม่ใช่สายพันธุ์ปลาทูค่ะ แต่เป็นการหาปลาโดยใช้อุปกรณ์จับปลาที่ชาวประมงเรียกว่าโป๊ะเรือค่ะ โป๊ะถือเป็นอุปกรณ์จับปลาแบบพื้นบ้านที่สำคัญมากในอดีต โดยจะใช้ไม้ไผ่มาสร้างโดยล้อมให้เป็นวงกลม และตั้งอยู่กับที่ มีปากประตูโป๊ะเป็นช่องให้ปลาทูเข้าไปข้างในค่ะ ข้างๆปากประตูก็จะมีไม้ไผ่ปักยาวเหยียดทั้งสองด้าน เพื่อให้ปลาว่ายเลียบเลาะเข้ามาที่ประตูโป๊ะ เรียกว่าปีกโป๊ะค่ะ หลังจากนั้นชาวประมงก็จะใช้อวนล้อมและดึงปลาขึ้นมาค่ะ ปลาที่ดักจับด้วยอุปกรณ์ชนิดนี้จึงเรียกว่าปลาทูโป๊ะค่ะ ที่หลายคนเชื่อว่าอร่อยกว่าปลาทูที่ดักจับด้วยวิธีอื่น เพราะเป็นการจับปลาที่ละมุนละม่อมทำให้เนื้อปลาไม่ช้ำค่ะ การจับปลาทูด้วยวิธีการใช้โป๊ะนับว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านชั้นยอดในการทำประมงแบบดั้งเดิม ที่ทำให้ได้ปลาทูที่มีคุณภาพสูง รสชาติอร่อย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมของการทำโป๊ะปลาทูต้มยำโบราณ จะมีมะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริกบดละเอียด ผักชีโรยหน้า ใบโหระพา เครื่องต้มยำ และปลาค่ะ วิธีการทำโป๊ะปลาทูต้มยำโบราณ ต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องต้มยำลงไป รอน้ำเดือดประมาณ 1-2 นาที หลังจากนั้นก็ลดไฟลง แล้วใส่ปลาทูลงไป รอน้ำเดือดและหมั่นช้อนฟองออกอยู่เสมอ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา ตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ต้มต่อจนเดือดแล้วค่อยปิดไฟ และหลังจากนั้นก็ตักทุกอย่างใส่ชาม แล้วบีบด้วยมะนาวและพริกสดทุบละเอียด หรือจะซอยพริกบางๆก็ได้ค่ะ และหลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยผักชี เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ใครที่ได้กินโป๊ะปลาทูต้มยำโบราณ จะมีอายุยืนนานค่ะ เนื่องจากเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงและไขมันต่ำ ดีต่อสุขภาพ รับประทานได้ทุกเพศทุกวัย หารับประทานกันได้ง่ายในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ